เทคนิคข้อที่สามก็คือเราก็จะต้องบอกวัตถุประสงค์ของการใช้งานในแต่ละตำแหน่งด้วยว่าตำแหน่งนี้ใช้ทำอะไรและเราอยากจะกระตุ้นจุดไหนเราอยากจะเพิ่มจุดไหนเราอยากจะให้ซินแสเนี่ยช่วยดูในเรื่องของอะไรเพราะจริงๆการจัดฮวงจุ้ยเนี่ยในในดาวของโป๊ยแท็กหรือว่าในการเดินดาวเก้ายุคอะการศึกษาตำแหน่งดาวการเงินตำแหน่งดาวโชคลาภตำแหน่งดาวเจ็บป่วยตำแหน่งดาวภัยพิบัติและตำแหน่งดาวเสน่ห์เราสามารถที่จะจัดฮวงจุ้ยเสริมพลังงานให้กับคนในบ้านตามตำแหน่งดาวเก้ายุคเป็นผังดวงดาวที่สถิตในแต่ละตำแหน่งของบ้านควบคุมพลังงานแต่ละตำแหน่งของบ้านและก็คอยดูแลแต่ละตำแหน่งในผังฮวงจุ้ยของบ้านเพราะฉะนั้นสามข้อนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่เราควรจะทำก่อนเรียกสินแสเข้ามาดูบ้านเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะจัดฮวงจุ้ยให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ปังยิ่งขึ้นไปได้